Come and fly away.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่างต๋องบาดาลซิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ช่างต๋องบาดาลซิ่งมาเจาะ น้ำที่บ้านนาสมดีนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร บ่อนี้ก็เจาะไป 27-28 เมตร นะครับน้ำมหาศาล บ่อนี้จะทำยากนะครับเป็นบ่อทราย นะครับช่วงบนแต่เราไปเอาน้ำในชั้นหินนะครับตัวนี้ ทรายดำจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 12 เมตร แล้วก็อัดท่อปิดรูน้ำทรายไว้เอาน้ำในชั้นหินแข็ง นี่ครับ หินตาน้ำ แดงๆ เจาะไปก็สำเร็จครับผม ทรายโอ้ขึ้นมาเป็นรถ6 ล้อเลย เพื่อจะอัดท่อลงไปได้ครับใช้ระบบแอร์เจาะ น้ำมหาศาลมากเลย ตอนนี้ค่อนข้างทำยากหน่อยแต่น้ำโอ้โหน้ำเยอะมาก ดูครับตอนนี้ทีมงานกำลังอันนี้ พื้นที่บ้านนาสมดีน้ำจะค่อนข้างจะดีหน่อยฮะเราก็หานี่เป็นพื้นที่น้ำเยอะ บางที่ก็ลึกบางที่ก็ตื้นแต่ส่วนทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีชั้นทราย ประมาณ 10 กว่าเมตร ดินเหนียวทรายด้านบนแล้วก็เป็นชั้นหินแข็งก็เจาะทะลุชั้นหินแข็งก็เป็นโพรงน้ำเลยแล้วก็หาแหล่งน้ำด้วยเครื่องสำรวจหาแหล่งน้ำด้วยเครื่อง ADMG 301สำรวจหาแหล่งน้ำบาดาล ในพื้นที่น้ำดีนะครับน้ำเยอะมหาศาล ก็ จะจวดกันเลย มาเป่าตอนนี้กำลังทำการเป่าล้างบ่อ น้ำแรงมาก ดูสังเกตไม่มีทรายขึ้นมาเลยทรายดำ แต่โพรงน้ำ ตัวที่เราเจาะได้จากชั้นหินขึ้นมา เพื่อนท่านไหนที่สนใจที่จะเจาะบ่อบาดาลนะครับก็ติดต่อหาช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแตกและแยกทางได้ ช่างต๋องอยู่เป็นคน อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม จะเจาะแถวนครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬ อุดร เจาะครับผม ตอนนี้ก็เจาะไป มูลค่า 35,000 บาท ตอนนี้ ถือว่าน้ำดีมากเลยนี่เปิดลมแค่ครึ่งเดียวตั้งลมเป่าที่7 บาร์ พื้นที่น้ำเยอะก็เจาะจะได้น้ำมานี้พื้นที่น้ำน้อย ลูกค้าก็ต้องทำใจ ครับเราต้องดูพื้นที่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ให้น้ำเยอะพื้นที่น้ำน้อยไม่ใช่ว่าพื้นที่น้ำน้อยหรือพื้นที่น้ำยากแต่อยากได้น้ำพุ่งอย่างนี้ ช่างก็เจาะ ให้ไม่ได้เจาะได้แต่มันได้ตามน้ำตามปริมาตรตามพื้นที่ไม่ใช่ อยากได้แบบพื้นที่น้ำเยอะแต่พื้นที่เป็นพื้นที่หาน้ำยากพื้นที่น้ำน้อยอย่างนั้นมันก็ต้องเข้าใจช่างกันด้วยนะ ถ้าพื้นที่หาน้ำยากพื้นที่น้ำน้อยเจาะได้น้ำแปลว่าสุดๆแล้วที่ได้น้ำอยากได้น้ำพุ่งๆนี้บางพื้นที่มันก็ไม่มีเนาะ ตอนนี้ก็ทำยากครับนี่เขาก็เจาะมีช่างมาเจาะไปแล้ว2 บ่อ นะครับมีบ่อหนึ่งเจาะไม่ได้ เจาะไม่ทะลุชั้นหิน แล้วก็ตรงแผงโซลาร์เซลล์นู่น บ่อหนึ่ง บ่อนั้นก็ไม่ได้ครับ2 บ่อละลูกค้าจ้างรถเล็กมาเจาะ รถน้ำวนเจาะทะลุหินได้หินครับ บ่อ ตอนนี้ช่างก็มาเป็นรูที่3ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี น้ำมหาศาลเลย น้ำตามที่เห็นเลย ท่านไหนสนใจที่จะเจาะน้ำบาดาลปรึกษาเรื่องบ่อบาดาลก็สามารถติดต่อหาช่างได้ช่างจะมีเบอร์โทร ติดต่อไว้ที่ท้ายคลิป Line ID นะครับผม สำรวจหาแหล่งน้ำก่อนเจาะ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยเจาะด้วยระบบที่ทันสมัยเครื่องแอร์ขนาดใหญ่ ก็เจาะไม่ได้น้ำก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับถ้าลูกค้ามีน้ำใจก็ เล็กๆน้อยๆให้ก็ ทางช่างก็ไม่ปฏิเสธ ว่า แต่ถ้าเจาะไม่ได้น้ำลูกค้าก็ไม่ได้เรียกร้อง ตัวช่างก็ไม่ได้เรียกร้องค่าน้ำมันถ้าลูกค้า มีน้ำใจที่จะให้เล็กๆน้อยๆก็รับไปครับผม เพื่อเป็นค่าแรง กับลูกน้องเป็นขวัญกำลังใจเนาะ สโลแกนของช่างก็น้ำแตกและแยกทางนะฮะได้น้ำค่อยจากกันค่อยเก็บตังค์ นี้ น้ำมากเลยบ่อนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าช่างจะไปเจาะกันที่ไหนสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ เจาะลึกไม่ได้ครับเค็มแถวนี้เดี๋ยวเค็ม สวัสดีครับ